สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีคนมาเยี่ยมครับพี่น้องครับ มีคนมาเยี่ยม ใช่ล่ะ
คุณเอ็นน้องใหม่อยู่พี่เด้อ
อยู่นี่ก็มีได้แม่
เบลดีครับ
นี่ก็จะมักหลาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
อยู่ใส่ห้องเป็นไง
ฮะพูดแล้ว อยู่บ้านมันติ
คนละหม่องหาแดกดัก
มามามาพาขึ้นไปเบิง
เอาหนูเอากุญแจรถไปนี่
ไม่ได้อยู่ในบ้านนะ
อยู่ตรงไหน
ข้างนอก
อ๋อเอาระเบียงบ่นี่นะ
เปิดประตูออกไปนั่นเออ
โอ้ยกะสิมองจัดมองไว้ให้ดีโพด
เออเอา มามามา
นี่อันนี้คือห้องใครเอ่ย
อันนี้ครูเออยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อคุณเอ
ฝั่งนั้นครูแม่ปิยพรเฮาสิอยู่ทั้งเทิงเด้
เดี๋ยวเฮาอยู่พี่
แม่น
เฮามาอยู่พี่ก็สิเสียงรำคาญจักหน่อยหายามได้ซ้อมเพลงนั่นตุ่มๆต่ำๆเสีย
ครับ
เออโอเคอยู่
นี่ฝั่งนี้
เออได้ได้ได้ใจตรงมันหัว
มันหัวสิอยู่นี่แค่มองผมว่างของไว้นี่
อ๋อโอเคโอเค ตรงนี้ได้นะ
ได้ครับ
ไอ้ก็สิเอาซื้อเต้นแบบนี้แหละ
แต่ว่าฮะ แมน
สั่งมาแล้ว
แมนบ่ฝนบ่สาดฝนบ่สาดแต่ว่ามีระเบียงด้วยเดี๋ยวสมมุติออก
โอเค ยอดเยี่ยมเออมันก็พออยู่
ระเบียงอากาศดีป่ะครับ
สุดยอดปาด
เนี่ย ผมมัดอูไว้นอนเล่น
มานั่งไลฟ์สดอยู่นี่ยามมาแรงไหม
บรรยากาศยามเช้ายามแลงยามเช้าพระพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้พอดีนะ
ก็เป็นจะได้ว่ามึงนี่มันสั่นโพด
แม่นบ่คันออกไปอีกเนาะก็สิดีโอเคแต่ว่า
เฮ็ดไลฟ์สดได้
บรรยากาศดี ข้อเสียของมันคือคันยามเว็นคันแดดเมื่อใดแดดเราสิอยู่บ่ได้มันร้อนเพราะมันเป็นบ้านสังกะสี
บ่ให้มีแอร์อยู่
นั่นล่ะมันซีเรียส
บ่ได้ซีเรียสแต่ว่าปลั๊กปลั๊กไฟ
ฮะ
ปลั๊กไฟคือเป็นตาอั่นบ่มีไฟแรงเนี่ย
โอ้ปลั๊กมันเป็นปลั๊กเก่าเพิ่นแต่ว่าคัน
ข้างล่างมีปลั๊กดีๆบ่
มีอยู่ครับข้างนอก
ไอ้ไอ้มีสายยาวอยู่สิลากมาแต่เทิง
แม่นก็ลากลากจากเสาตรงกลางก็ได้
แม่นๆเออ
แต่ว่าผมบ่ได้ใช้ไฟหลายก็เลยเสียบตรงนี้
ไอ้ได้ใช้ไฟหลายบ่กล้าเสี่ยง
นี่นั่งปักชุดนี่แหละครับพี่น้อง พี่บาสจะมาอยู่ด้วยนะครับ ช่วงซ้อม
เออ
เพราะว่าหม้องเก่าเพิ่นมัน
แจ๋ว
อันนี้เนาะ
โอ้สิได้ใช้สิได้ใช้ลำโพงนี่เด้เนาะ
มันบ่ได้อยู่ดน นี่ละใช่นี่ละ JBL พูดกระดอ
เดี๋ยวเอาอั่นคีย์บอร์ดมาตั้งขึ้น
ครับ
เพราะว่าเอามาครบเบิดเลย
ครับ
เตรียมตัวแล้ว
ตะกี้นี่แหละก็ไลฟ์สดอยู่นี่แหละแต่ว่าอันนี้เอามุ้งมาไว้แล้วมุ้ง
อันนี้โทแต่ของอ้ายมันเป็นขอบมุ้งแอร์
เออ
เออ
มันเป็นมุ้งปิดเนาะ
เป็นมุ้งแอร์อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ
ครับ
เฮ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดีสะอาดสะอ้านดี
เห็นไหม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เห็นไหม
ยอดเยี่ยม เดี๋ยว
บรรยากาศไทยบ้าน
เขาท่าแล้วบัดนี้คือบ่คิดพ้อว่าอยู่นี่วะ
<laughs> มาอยู่น้ำกันมาอยู่มามามา
อุ้ยห้องดีมากเลย
มาพี่เบียร์ขึ้นมาดู
ดีมาก หนูสะอาด
ไม่แล้วไม่เสือน้ำมันมันเหลืออยู่เดี๋ยวเอามาปูก็ด้วยก็ได้
อ๋อตีมีอยู่บ่
แม่นครับมันมีเพราะผมใช้ไม่หมด ผมใช้แค่ตรงมันอยู่
อุ้ยได้อยู่นะนี่
นี่
บ่อันนี้มีมีเหลืออีกหลายบ่แต่บ่เหลือสิซื้อมาใหม่
เหลือเหลือเหลือครับ เหลือ
ซื้ออันนี้
อุ้ยได้อยู่นี่
มันมีหมองนี่ล่ะน้องมาฝนฝนก็มีแต่หมองนี่อยู่
ฝนมันมีแค่แค่ย้อยลงมาแล้วบ่ได้ซีเรียสเราบ่ได้อยู่
มันบ่ได้ตกคู่มือดอก
เนี่ยบรรยากาศตรงเนี้ยคือ signature ของบ้านหลังนี้เลย มากมาก
เฮาก็หันเอาเอาตัวหันหัวพี่แม่นบ่
ผมหันไปทางพี่ครับ
เออต้องหัน
เออ
เอ้ยเขาท่าว่ะ
เออได้อยู่กว่า
ดีเลยอะ แล้วเวลาเรามีอะไรเราก็เอาของมาไว้ได้
แม่นครับ เอาไว้ไว้ตลอด
แม่น
เพราะว่า
เออ
เดือนตอนไปออกงานก็เสียเดือนละ
บ้านบ้านบ้านใหม่แบบนี้ดูเคยอยู่อยู่
สามร้อย
เดือนละสามร้อยสั่น
มันจะ มันจะถ่ายเทก็คือตอนตอนเย็นน่ะ
เพราะมันอยู่หลายคน
มันจะเย็นมากเลยนะ
มันเย็นยามคืน
ใช่ตอนคืนมันจะ
ยามคืนบ่เปิดพัดลมนอนก็ได้
อืม
อากาศดีแรงแต่ว่า
พี่น้องมาเยี่ยมยามตามข้าวหลายเด้
พี่สาว
บ่ <laughs> บ่
แม่น ใช่ไหมใช่ไหม
ครูเอมันอันนี้
เพราะว่ามันเปิดร้านไง
แม่นเริ่มเริ่มมีคนรู้จักแล้วเดะร้านมัน
เออเขาท่าเขาท่าเอาเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ช่อง นี่ครับพี่น้อง
ฟังคลิปต่อไป
เออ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 สวยสวยนี่ไงมีหน้าต่างด้วย
มีหน้าต่าง
สุดยอด
อยู่ผู้เดียว ปกติก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละอยู่ผู้เดียว
แต่ว่ามื้อนี้เราอาจสิได้เปิด อันนี้นอนธรรมดาแล้ว
เออได้อยู่ไม่เป็นหยัง
แม่นๆนอนธรรมดา ยุงก็ไม่ค่อยมีข้างบนข้างล่าง
เออเออ
อากาศมันถ่ายเทไง
แต่ว่าแอร์เราเนี่ย
ต้องดึงปลั๊กมาแต่ข้างล่าง ดึงปลั๊กไหม
ไอ้สิดึงปลั๊กยาวๆแหมปลั๊กสี
เออดึง
เพราะปลั๊กนี่มันมันเก่าแล้วย้านมันใช้ไฟได้บ่หลาย
ดำเรา
อยู่จั่งซี้
ในการในการ
ขนของมาหมดเลยบ่นี่
แม่น
สิขนขึ้นเลยบ่หรือจั่งใดเอาไว้ก่อนบ่
เดี๋ยว ให้มันซะก่อนกินข้าวกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำก่อนเราต้องมาฮอด
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ขี้คร้านแล้วตอนนี้ โอ้มองอยู่
คิดพ้อมาอยู่ ผมมามื้อแรก <laughs> อยู่ผู้เดียวไหมอ้าย
ทำไมไม่คิดได้ตั้งแต่นานแล้วอะเดี๋ยวผลผลไม้เอามาฝาก
โอ
เออคิด้เลยแค่ เบียร์มาอยู่ก็ปวดหัวอยู่แล้ว
ป๊าด ผิดกฎชุมชนเดะนี่
เป็นยัง
เออ
ถ่ายลงบ่ได้บ่พาวถอดเสื้อ
เป็นยัง โอ้
โป๊เหรอ
โอ้หาเด็กกัน
ตอนนั้นกลับมาลูกก็ไปโกสุม
เอานี่มาสิ
ของครูเอ
แม่เด้
รถเล่าเหรอ
เออสีคือกันอีกวัน
บ่เก้าอี้เก้าอี้ประจำตำแหน่งแม่ค้ามื้อใดลูกค้าบ่ให้มีนั่งหลับพู้นเดะนี่
เออ หนูขามานัง
โอ้เพชรแปลนเออเติดได้ไว้ข้างหลัง
ย่างโซนหนาโซนหลังเนาะเปะของแล้วก็จะท่วงเอา
แม่น บรรยากาศ ดีอยู่ครับราวตากผ้าก็ตากผ้าก็อยู่ข้างหลังเครื่องเครื่องซักผ้าสองเครื่อง
เพราะ ส่วนหลายไอ้ไอ้ซักอันนั้นออก
ฮะ
ไม่อยากเอาไว้
ซักเครื่องอันตกออก
อ๋อ
ที่ว่าอยู่ในเมืองไหม
อืม แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสก็อยู่นี่ก็มีพี่มีพี่พี่บาส
สวยเอ้ยไปเมืองของน้ำ
พี่บาสมาดูห้องน้ำ
อันนี้เมืองของน้ำเอาวางไว้เลย
เครื่องซักสองเครื่องเดี๋ยวจะเครื่อง
โอ้ห้องน้ำสิ
นี่ห้องน้ำอยู่นี่ครับ
เออห้องน้ำก็โอเคอยู่
ใหญ่เลยเลย ใหญ่มาก
เออ
แนะนำบ้านเลย
ยอดเยี่ยมห้องน้ำ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
เอา พอดีเลยกูเอ๋เขามีเจ้ามือเลี้ยงเนื้อย่างแล้ว
เออ
กินเลยเย็นเย็นกินเลย
นี่
เอาที่หลังมาเล่ง
นี่
สั่งเลย
นี่
ร้านแก้มหมูกระทะ
โอ้ยไปนั่งกินมาขางเส้นนั่งแสบกลูก
นั่นบอก
อืม
งานอันนั้น
เอาไหมหนูกิน
อ๋อร้าน
นะ
ได้ไหม
กินได้ไหม
หนูจะกินอะไร
กินเลยนั่นกินได้อยู่ดอกเลยสิไปนั่งกินน้ำอยู่
จะฝืนอย่าฟองเด้อ
ออกมาจากโมงออกมาจากโมง
ออกมาเราออกมาสิบเอ็ดโมงมามานั่งกิน
แม่นบ่
นี่แหละที่นี่บัดนี้ฉันสิมาแต่หมู่บ้านอยู่
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันตู้เอมาเลย
ขุดไม่รอด
เ
ร้อนมาเวลา
เดี๋ยวรู้สึกว่าสาวมาย่ำใดนี่รู้สึกว่าเปิดสงครามกับเจ้าของร้านตลอดเลยเด้
โอ้โหมาหูใหญ่เจ้
โอ้
โอ้
ย
โหเข้มเหรอมั้ง
โทษกูไม่ได้นะจ๊ะ โทษกูไม่ได้เด้มึงใจเองเด้
ปาด น้ำปลาหมูบอกใหญ่
มีลูกค้าผู้เดียวเถียงกันเรื่องไม่ขาดตลอด
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
ยางมาสามหลอกก็เหยียบสามหลอกเสื้อคนนั้น
เออว่ะเฮ็ดดีว่ะเนาะมาอยู่นี่ก็สนุกดีเห็นไหม
แม่นหลายคนเด้
นี่ใส่
กินคนจะกินข้าวไปว่าหัน
เอาแกว่าล่างมาเลยถึงทานนิดหน่อยอยู่ว่าล่างมาใส่
ก็สิไปปักชุดต่อก่อนเด้อพี่
อ่าครับครับขอบคุณมากเลยครับ
มึงว่าต้องอันนั้นดอกมึงว่าต้องเศร้าสองหรือมึงเศร้าตลอดชีวิตโลด
เมียนก็เช่าตลอด
แม่น จะได้เพื่อได้ไว้ของเด้อพี่
หกคนหารกันถือคนละสองร้อยหาสิบหนึ่ง
เมียน
แม่นนั่น <laughs> มีที่ไหน
น้ำ น้ำไฟเขาก็หารกัน
บ้านบ้านทั้งหลังไหม
เรื่องตัวเราบ่เป็นดอกแม่มันทำมันดูเนี่ย
เนี่ยจะเอาความมาไว้อย่างที่ล่ะ
อ๋อเอาไว้ทาง
เอาลังอิหยังมาไว้
นี่ไว้ทางในอืมทางใน
ร่างข้างในกันนี่ อันนี้ของแก้มมาหมู่บ้าน
เอา
เอาเตี๋ย
คันคันมีจังซี่แล้วอัน
เออ มันมาหมู่บ้าน
คันมีจังซี่แล้วอันสิบ่บ่อันนี้ได้บัด
มันบ่ได้มาเรียนหาหมุนทุกอย่าง
แม่นบ่สบาย เอ้ยมันสบายใจเด้
อยู่ตัวคนมันหัวบอกน้ำน้ำมัน
นี่ครับน้องครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่สองท่านของเราปีนี้
ที่สามว่าแม่ สาม
พี่เบียร์กับพี่บาสครับ
ครับผมมาด้วย
คันบ่ถามมื้อนั้นก็คือสิบ่เห็นเนาะ
แม่กินเห็นหมดในหมูแค่
แม่นบ่พี่บาส
ฮะ
มื้อนั้นคันบ่ถามหา ถาม
แม่น
ถามเบิ่งมื้อนั้น
พอดีคือพ่อเออเพิ่นสิมีหม่องอยู่อีกบ่น้อพอดีมีหม่องอยู่อีกแต่ว่าสั่งที่นอนมาแล้วล่ะ
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ที่สาม
ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง สวัสดีครับ